ครับ
ประเด็นสุดท้ายอยากพามองข้ามช็อตไปที่การเลือกตั้งครั้งหน้าเลย ผลโพลที่ออกมาเนี่ยมันทำให้คุณแปลกใจไหม หรือมัน คือ คือตอนนี้มัน มันกลายเป็นว่าพรรคเพื่อไทย อ่ะ แปลกใจกับผลโพลของพรรคเพื่อไทยไหมดีกว่า ที่มันลงไปขนาดนั้นน่ะ แล้วมันจะกลายเป็นว่าภาพมันจะกลายเป็นว่าพรรคประชาชนเนี่ยอาจจะได้เสียงเยอะสุด แล้วพรรคคุณอาจจะเป็นอันดับสองนะ
อืม อืม
แล้วพรรคเพื่อไทยอาจจะเป็นอันดับสาม มันมีความเป็นไปได้นี้อยู่ มันมีผลกับการวางแผนในการเลือกตั้งครั้งหน้าของเราไหมคะ เห็นว่าหัวหน้าพรรคก็เตรียมตั้งทีม เตรียมเลือกตั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม คือถ้าดูจากผลโพลแล้วอยู่ดีๆพรรค เอ่อ คุณ คุณอุ๊งอิ๊งเนาะ ท่านนายกนะอยู่ดีๆความนิยมร่วงลงมาขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมยอมรับจริงๆว่า
อ่า
เอ้ยแปลกค่อนข้าง
ลงมาต่ำกว่าคุณอนุทิน
ค่อนข้างแปลกใจนะครับ ว่าโอ้โห
อืม
มัน มันมีผลกระทบขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
แต่โพลที่ทำเนี่ย มันทำหลังจากที่เกิดเหตุ
มันกลุ่นกลุ่นพอดี
มัน มัน มันกำลังแบบเกิดเหตุพอดีอะไรแบบนี้นะครับ
โอเค อ่า
ซึ่งในผลโพลซึ่งต้อง ต้อง ต้องยอมรับว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็คือคะแนนความนิยมในตัวท่านหัวหน้าเนาะ
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าตั้งแต่
นิวไฮอ่ะ นิวไฮ
ใช่ ใช่ไหมครับ
นิวไฮ
ผมผม ผมนึกไม่ออกจริงๆว่า
คือมัน มันสูงที่สุด และมันกระโดดขึ้นเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดด้วยอ่า
ครับ อืมซึ่งก็ ก็คิดว่าสุมันมาจากการตัดสินใจ
ค่ะ
move ของ ของพรรคภูมิใจไทยเนาะ ของท่านหัวหน้าแล้วก็ของพรรคว่า เฮ้ย เราตัดสินใจแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือผล feedback จากประชาชนที่เขามองเราเข้ามา อืม
โอเค งั้นมันก็อาจจะเป็นแบบช่วง
ผมผมมีตัวหนึ่งที่อยากให้ดูพอดีเปิดขึ้นมาเจอพอดี
อืม
เ
อืม
ค่ะ
ขาบอกแปดเก้าอี้ของภูมิใจไทยอ่ะ
อืม
ที่เสียไปอ่ะ
ไปอยู่ไหนบ้างเนี่ยเหรออ่า
ไปอยู่ไหนบ้างเออเอออ่ะ
อ่าอ่าอ่า ผมผมไม่ได้ดูเหมือนกันไปอยู่
อ่ะ
นี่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 
ที่ไหนไม่รู้
คือเรามีสี่รัฐมนตรีว่าการ สี่รัฐมนตรีช่วย แปดเก้าอี้ที่เสียไปเนี่ย
ค่ะ
เสียให้ใครบ้างนะครับ หนึ่งก็คือเพื่อไทยได้เพิ่มมาหนึ่งว่าการ
ค่ะ
สองรัฐมนตรีช่วย
อือฮึ
นะ กล้าทำเนี่ยได้เพิ่มมาหนึ่งว่าการ ชาติไทยได้หนึ่งรัฐมนตรีช่วย รวมไทยสร้างชาติได้เพิ่มมาหนึ่งว่าการ ประชาธิปัตย์ได้เพิ่มมาหนึ่งรัฐมนตรีช่วย
อ่า อ่า
แล้วก็พรรคชาติพัฒนาได้มาหนึ่งรัฐมนตรีช่วย
อ่าอ่า
อืม
อืม
ก็ ก็ ก็เขาก็ไปเกลี่ยกันได้มาก
เออไปเกลี่ย
ไปเกลี่ย
ขึ้นก็
กันพอดี ไปเกลี่ยกันพอดี
ก็ปกติแหละอะแต่แต่
เพื่อการบริหารราชการ
<laughs> แต่ว่าเมื่อกี้นี้ <laughs> ที่ค้างไว้ก็คือว่าไอ้ผลความนิยมเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเพราะสถานการณ์ในอาทิตย์นั้นด้วยแหละ
อืม
คุณจะเมนเทนมันยังไงอะนับนับนับจากวันนี้เหมือนกับว่า
อืมอืม อืมอืม
เอ่อ
คือคือ
ในเฟสใหม่ของภูมิใจไทย
คือคิดว่าถ้าเราอยู่ในช่วงของการทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับพี่โม ก็
ค่ะ
ผม ผม ผมมั่นใจว่าประชาชนเองเนี่ยก็จะได้เห็นบทบาทของพรรคภูมิใจไทยอีกบทบาทหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้เห็นมานานมากแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ แล้วก็คิดว่า เอ่อ น่าจะ น่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลง น่าจะเห็นว่า เฮ้ย ภูมิใจไทยมันไม่ใช่ภูมิใจไทยเหมือนเดิมจริงๆ นะครับ
ทำอะไรได้มากกว่าที่
อืม
เอ่อทำอะไรได้
คิด
ได้มากกว่านั้น ซึ่งจริงๆเนี่ยเรา เรามีบุคลากรในของพรรคเนี่ย ทั้งสสนะครับ ทั้งคนที่ไม่ได้เป็นสสเนี่ย อยู่ อยู่หลายด้านนะครับ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ได้ ยังไม่ได้แสดงบทบาท
แต่พอพอเป็นสสฝ่ายรัฐบาลแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรให้พูด
นี้ออกมา มันก็ มันก็ จะพูดมันก็จะอ่าต้อง
เท่ากับฝ่ายค้าน
อืมพูดก็ต้องเกรงใจ
บอกอย่างนั้นดีกว่านะครับ ถามมันก็ไอ้เรื่องพวกนี้พวกเราคิดกันมาแบบนี้ไหมมันมันคิดกันมาอย่างเงี้ยอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่า
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
การนำเสนอออกไปเนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่เต็มที่นะครับแต่พอมาเป็นฝ่ายค้านก็ก็คิดว่าเราก็จะได้นำเสนอเรื่องพวกนี้อีกมุมหนึ่งได้
ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี ประเมินว่าอีกประมาณกี่เดือนจะต้องยุบสภากันนะ พอเดาได้ไหม
โอ้
นั่นคือเวลาที่คุณจะ อ่า เป็นช่วงเวลาทองของคุณในการแสดงฝีมือเพื่อหาเสียงเลยนะ
อืมผมผมก็ยังคิดว่ายังไงรัฐบาลชุดนี้ก็ยังไงอยู่ไม่ครบเทอมแน่ๆก่อนนะครับ
อืม
อืม
ไม่ครบเทอมแน่ๆก็เหลือปีนึงหรือสองปีนะครับผมยังคิดว่าน่าจะภายในปีหน้าเนี่ยครับ
ค่ะ อ๋ออ๋อ
<chuckles> อืม
อันนี้ก็ประเมินยาวอยู่
อืมน่าจะปีหน้านะ
อืมนี่ประเมินยาวอยู่
ค่ะ
ปีหน้า
อ่ะแล้วเฮียโต้งอ่ะ
ไอเราก็ประเมินไอเราก็ประเมินว่าสิ้นปีเนี้ย
อืม
เออไม่เกินมกรา
อ๋อนี่ก็ยังยาวอยู่เหมือนกันนะ
เราก็ประเมินว่าไม่เกินมกรา
อืม
เออไม่เกินมกราก็น่าจะไป
อืมค่ะ
ยุบสภา
ยุบสภา
อ่า
โอเค
อืม